ฮัลโหลแม่
ว่าไงจ๊ะ
สอนทำเมนูนี้หน่อยดิปลาสวายท้องมันย่าง
อ่าก็ต้องเลือกให้มันสดสดตาดำดำแจ๋วแจ๋ว
หั่นปลาแล้วก็ล้างเนาะล้างให้สะอาด
ล้างด้วยเกลือให้มันหมดเมือกแล้วก็บั้งสักหน่อยหนึ่งถ้าชิ้นหนึ่งเนี่ยก็บั้งสักสองทีเพราะว่าเวลาย่างมันจะได้สุกง่าย
เราไม่ได้หมักอะไรใช่ปะ
ก็ใส่นิดนึงทาซีอิ๊วนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องเค็ม
เรียบร้อยแล้วก็เอาข่ามาวาง
ค่ะทำต้มยำเหรอ
ค่ะก็คือตะแกรง
ตะแกรงเรียกข่า
อ๋ออ้าวเหรอ
ค่ะแล้วต้องมีใบตองปิดด้วยนะปิดตัวปลาแล้วมันจะหอม
ใช่ แล้วพอนั่นเสร็จก็เอา
เอาไว้ปิดหรือเอาไว้รองด้วย
เขาก็
ลองด้วยปิดด้วย
อ๋อ
จะให้ใบตองแห้งนะ
แล้วมันนานไหมอะดูยังไงว่ามันสุกไม่สุกอะ
เนื้อจะขาวแล้วปลานะจะไม่มีเลือดออกถ้ามันสุกดีแล้วคือมันแห้ง
โอเคแม่